สวัสดีครับ พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรอีกครั้งนะครับ เรากำลังอยู่ในหัวข้อครอบครัวแห่งรักนะครับและอยู่ในหัวข้อ หลักการในการเลี้ยงดูบุตรของบิดามารดาตามหลักการของพระคริสตคัมภีร์นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ทราบว่าท่านผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับจำได้ไหมครับ หลักการในการเลี้ยงลูกคืออะไรอุ้มอุ้มจับจูงนำชี้ปล่อยนี่เป็นหลักการจากพระคัมภีร์ครับ อุ้มอุ้มจับจูงนำชี้ปล่อย7คำนี้นะครับจำไว้ตลอดในการเลี้ยงดูบุตรหลานของท่านนะครับ มีพ่อแม่บางคนนะครับมาหาผมแล้วบอกว่าอาจารย์ ทำไมลูกแต่ก่อนน่ารักน่ารักทำไมเดี๋ยวนี้หน้าตื้อจริงๆอ่ะก็เพราะอย่างนี้แหละ อุ้มอุ้มจับจูงนำชี้ปล่อยเนี่ยเพราะทำไมครับ เราไม่ได้ใคร่ครวญกับตรงนี้วันนี้เราได้หลักการแล้วนะครับต่อไปเลี้ยงดูบุตรหลานเนี่ยต้องอยู่ตามหลักการของพระคัมภีร์ และผมได้ชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าพระคัมภีร์ได้บอกชัดเจนบอกว่าเด็กเนี่ยตาดีกว่าหู ในสุภาษิตบทที่29ข้อ19พูดอย่างนี้ครับ สักแต่ใช้คำพูดเท่านั้นจะฝึกสอนคนใช้ไม่ได้เพราะถึงแม้เขาจะเข้าใจแต่เขาก็ไม่ฟัง พระคัมภีร์ตรงนี้นะบอกว่าเราที่เป็นเจ้านายจะสอนคนใช้เนี่ย พูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำให้ดูเช่นเดียวกันครับเราที่เป็นคุณแม่คุณพ่อคุณแม่จะให้ลูกทำตามเราก็ต้องเป็นอะไรครับแบบอย่างด้วย ถ้าท่านผู้ชมรู้จักภาษาจีนบ้างนะครับนิดหน่อยไม่เยอะหรอกครับ คนจีนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกคุณครูว่าเซียนเซิงคุณครูเนี่ยเรียกว่าเซียนเซิง ส่วนนักเรียนเนี่ย คนจีนจะใช้คำว่าเสียเซิง เซียนเนี่ยแปลว่าก่อนครับ เซิงแปลว่าใช้ชีวิตดังนั้นคุณครูในความคิดของคนจีนในสมัยก่อนเนี่ยก็คือคนที่ใช้ชีวิตมาก่อน นะครับส่วนเสียเซิงเนี่ยแปลว่านักเรียนเสียเนี่ยแปลว่าเรียนเซิงแปลว่าชีวิตดังนั้นเสียเซิงคืออะไรครับ เรียนชีวิตจากผู้ที่ใช้ชีวิตมาก่อนเห็นไหมดังนั้น เราที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับและเป็นครูนะครับ จะต้องทำไมครับสำแดงชีวิตให้ลูกเห็น ลูกก็จะเรียนแบบเราเห็นไหมครับ มีครั้งหนึ่งครับ นี่เรื่องครอบครัวมาพูดนิดนึงนะครับนะ ตอนที่ลูกสาวผมอายุ 6-7 ขวบนะครับ พอจะรู้เรื่องนิดนึงนะครับผมกับภรรยาก็มีโอกาสที่จะ อยู่ที่คริสตจักรนะครับแล้วก็เอาเรื่องของคนในคริสตจักรคนนี้นิดหน่อยมาคุยกันโต๊ะอาหารนะครับ ลูกสาวทานข้าว 6-7 ขวบแล้วก็ถามผมอย่างนี้ป๊าป๊า เห็นป๊าป๊าบอกว่าสอนว่าไม่ควรจะนินทาและป๊าป๊าทำไมพูดจานินทาคนอื่นอย่างเงี้ย ผมบอกลูกนี่ไม่ใช่นินทาลูกนี่มันเป็น case study การเอาเรื่องราวของหนึ่งมาเป็น case study ในการ ศึกษาเพื่อจะหาข้อมูลในการสรุปลูกสาวผมเกาหัวอ๋อผมพยายามพูดกับศัพท์ที่ยากครับเพื่อลูกสาวจะไม่เข้าใจนะครับก็เลยบอกภรรยาว่าเฮ้ยที่หลังจะนินทาใครเข้าห้องดีกว่าให้มันนินทาบนโต๊ะอาหารลูกมันมองอยู่เห็นไหม พ่อแม่ทำไมครับต้องระวังนะครับตาของเราดีกว่าเลยครับดีกว่าหู ลูกเนี่ยมันไม่ฟังหรอกครับสิ่งที่เราสอนไม่ฟังเท่าไหร่หรอกดูสิ่งที่เราทำไม่เชื่อดูคลิปวิดีโอนี้ครับ
It looks like rain again today. Dark clouds gather and fill the sky. Don't know how to talk to you, just know how to say goodbye.
Have you actually got a driver's license? I don't think.
Go back where you came from. Learn to speak English.
Go back where you came from.
Is that what you think?
ท่านผู้ชมครับดังนั้นคุณพ่อคุณแม่นะครับเราจะต้องเป็น ภาษาอังกฤษเนี่ยก็เรียกว่าเราต้องเป็น leader นะครับ leader ก็คือผู้นำเราอย่าเป็นอะไรครับ ruler นะครับหมายว่าบังคับแต่เด็กทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราต้องเป็น leader นำให้เด็กดูว่าผู้นำที่แท้จริงเป็นไงชีวิตควรจะเป็นยังไงนะครับ ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือของนักจิตวิทยาคริสเตียนนะที่มีชื่อเสียงของโลกเลย ท่านได้ศึกษานะครับหลักการพระคัมภีร์นะครับ แล้วก็เขียนมาบอกว่า พระคัมภีร์นี่ไม่ใช่ธรรมดา พระคัมภีร์ให้ความมั่นคงแก่มนุษย์จริงๆ ท่านได้เขียนหลักการในการเลี้ยงดูบุตรหลานสำหรับคริสเตียนนะครับว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่คนหนึ่งจะเลี้ยงดูลูกของตนให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่มีความเข้มแข็งมั่นคงดำรงอยู่ชีวิตโลกนี้ได้อย่างมั่นคงเนี่ยท่านบอกเลยครับตามหลักพระคัมภีร์นะจะต้องมีอยู่4หลัก4หลัก เมื่อเด็กคนหนึ่งนะครับเขามี4หลักเนี่ยพร้อมเพรียงนะครับเขาเติบโตขึ้นเขาจะเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับมีความมั่นคงในชีวิตอย่างแรกคืออะไรครับ เราต้องสอนลูกของเราให้มีความมั่นคงในสถานภาพที่เขาเป็นอยู่ อย่างที่สองครับจะต้องมีการสื่อสาร อย่างเหมาะสม อย่างที่สามครับ จะต้องได้รับการ เลี้ยงดู และความรัก อย่างถูกต้องนะครับ อย่างที่สี่ครับสุดท้ายจะต้องได้รับการอภัย รับการอภัย โอ้โห พออ่านแล้วผมก็เอาสิ่งนี้ครับมาใช้ในครอบครัวนี่เรื่องจริงๆครับ เด็กคนหนึ่งจะมั่นคงเติบโตจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงได้เขาต้องมีองค์ประกอบ4ประการนี้คือ1ต้องมั่นคงในสถานภาพหมายถึงอะไรครับ คุณพ่อคุณแม่ครับคุณต้องให้เด็กมั่นใจว่าคุณเป็นอะไร คุณเป็นคนที่ สัตย์ซื่อคุณเป็นคนที่ไม่มีอะไรมีข้อตำหนิคุณเป็นคนที่มีอาชีพที่ดีมันมีผลต่อความมั่นคงในสารภาพของเด็กจริงๆฮะ มีการตรวจสอบหนังสือเล่มนั้นเป็นของอเมริกานะครับเขาตรวจสอบถามเด็กอเมริกาว่าอายไหมถ้าคุณพ่อคุณแม่ เก็บขยะอายไหมถ้าคุณพ่อคุณแม่ขายอาหารอายไหมถ้าคุณพ่อคุณแม่ใช้แรงงาน นะ เด็กอเมริกันนะครับไม่อายเลยครับเพราะเขาถือว่าทำไมครับอาชีพเป็นอาชีพที่มีเกียรติทุกอาชีพมีเกียรติหมด นะบริสุทธิ์แล้วก็สัตย์ซื่อมีเกียรติครับในสังคม แต่เด็กอเมริกันจะอาย ถ้าทำไมครับ พ่อติดเหล้า แม่ติดการพนัน พ่อแม่หย่าร้างกัน พ่อมีภรรยาน้อยแม่มีชู้ อย่างเงี้ย เด็กจะรู้สึกหวั่นไหวทันทีไม่มั่นคงในสารภาพทันที พี่น้องครับ เราที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับจะต้องให้ทำให้ลูกของเรามั่นคงสารภาพ รักษาตำแหน่งท่านดีๆ ผมเห็นหลายคนนะครับ ครอบครัวผัวเมียก็ดีอยู่แล้วลูกก็น่ารัก แต่ทำไมครับกลับไปมีภรรยาน้อย เล่นชู้โอ้โห เด็กแทนที่จะมีความสุขเด็กกลายเป็นทำไมครับเด็กไม่มีความมั่นคงในสารภาพเลยเพราะคุณพ่อคุณแม่ทำไมครับ ทำให้เด็กเป็นอย่างนั้น นะ เด็กจะเติบโตนะครับจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงได้จะต้องได้รับการสื่อสารอย่างเหมาะสมท่านทราบไหมคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับไม่ค่อยให้การสื่อสารกับลูกแต่เราต้องให้การสื่อสารกับลูกนะครับ บางคนก็ถามว่าอาจารย์จะให้การสื่อสารได้ไงปัจจุบันนี้นะมันไม่ค่อยมีเวลาสื่อสารโอ้โหผมว่าปัจจุบันนี้ง่ายกว่าสมัยก่อนมันมีไลน์มีเฟซบุ๊กนะครับเราสามารถสื่อสารกับลูกได้ต้องมีความเหมาะสมและเวลาสื่อสารกับลูกนะครับอย่าใช้อารมณ์ ต้องใช้อะไรครับเหตุและผลและความจริงนะเพราะว่าคำพูดแม้แต่นิดเดียวเนี่ยอาจจะทำร้ายได้เลย ผมเนี่ยมีโอกาสอ่านหนังสือปรัชญาเล่มหนึ่งบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งในโลกที่สามารถพูดกับตัวเองได้พูดกับตัวเองได้ ถ้าเวลามนุษย์พูดกับตัวเองนะด้วยอารมณ์ที่ไม่มั่นคงนะมันมีผลกระทบต่อเขาทั้งชีวิตเลย ดังนั้นอย่าให้ลูกเรานะครับพูดกับตัวเองในสภาวะที่ทำไมครับถูกกดดันหรือถูกเข้าใจผิด ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายเช่นคุณแม่คนนึง รักลูกมากๆแต่เป็นคนที่ปากร้ายนะครับเป็นแม่ค้าปากไวเงี้ย วันหนึ่งลูกสาวนะครับอยู่ม.5 นะครับยังไม่กลับบ้าน5 โมงเย็นแล้วแม่ทำข้าวอยู่ ไปไหนมาไม่มาอย่างเงี้ย คิดอย่างเงี้ยแล้วก็คิดอย่างเงี้ยอะไรว่าลูกเนี่ยไปเที่ยวกับผู้ชายเงี้ยรักลูกอย่างเงี้ย เมื่อลูกกลับมาจากโรงเรียน6 โมงเย็นนะครับแม่ได้ยินแม่ก็ทิ้งมีดเลย แล้วก็เท้าเซลเลยไปไหนมาไปไหนมาลูกบอกแม่ขาหนูไปทำการบ้านกับเพื่อนที่บ้านเพื่อนมาทำไมไม่เชื่อไม่เชื่อไปเที่ยวผู้ชายมาทำไมแม่หนูไปทำการบ้านจริงๆ ไม่เชื่อไม่เชื่อสมมุติว่าเด็กคนนี้นะครับไปทำการบ้านบ้านเพื่อนจริงแล้วแม่พูดอย่างนี้นะอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่ต้องมาเถียงนะ อยากมีผัวแล้วอย่างนี้ไม่จบอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหว่าเด็กคนนี้เป็นไงครับ ถ้าเด็กคนนี้ควบคุมเราไม่อยู่เป็นไงครับทิ้งกระเป๋า ขึ้นข้างบนดึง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 แม่ทำไมมาช็อตนะมาช็อตนะ ปิดประตูปั้ง ตอนเด็กปิดประตูปั้งนะครับอยู่ที่ห้องเด็กคนนี้จะทำไมครับ พูดกับตัวเองเลย ฉันไปเรียนทำไมพ่อหนังสือทำไมพ่ออย่างนี้ อย่างเงี้ยพวกนี้ไปขายตัวให้ดูเป็นไงครับ มันก็ออกเป็นอย่างนี้สิครับ ไม่มีการสื่อสารแม่ก็สื่อสารไม่ได้ลูกก็สื่อสารไม่ได้ แต่ถ้ากลับกัน แม่ใจเย็นคอยอยู่ลูกนะครับยังไงลูกทำไมกลับดึกหนูไปทางบ้านจริงนะลูกนะจริงโอเคไปอาบน้ำจ้ะลูกมันก็จบใช่ไหมครับหรือว่าลูกเข้าไปกอดแม่ก็ได้แม่ขอโทษนะหนูไม่ได้โทรมาบอกอันเนี้ยก็เป็นภาพที่สวยงามดังนั้นเนี่ยการสื่อสารในครอบครัวเนี่ยสำคัญมากๆทำให้เด็กคนหนึ่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงครับอย่างที่3ครับต้องเลี้ยงดูและทำไมครับ รับความรักอย่างเหมาะสมครับ ไม่ใช่รักแบบไม่มีเหตุผลนะครับถ้ารักแบบไม่มีผลลูกจะทำอะไรก็ตามใจตามใจนี้ก็เรียกว่าพ่อแม่รังแกฉันนะครับจะทำไมครับเลี้ยงดูและให้ความรักทำไมครับ อย่างเหมาะสมนะครับอย่างเหมาะสมพ่อแม่บางคนนะครับ ไม่ให้ลูกพบกับอะไรครับ ความทุกข์ยากลำบากเลยครับโอ้โห บางที่นะครับอเมริกาเนี่ยเวลาคุณเข้าไปในบ้านคนนะ เขาไม่ให้หนวกหูเลยครับ ที่อเมริกามีบ้านหลังหนึ่งครับ มีคนแขกบางคนไปเยี่ยมแขกบางคนเขาเสียงดังเหมือนผมเนี่ยครับเข้าไปในบ้านเขา ภรรยาเจ้าของบ้านว่าไง เงียบ พาเจ้าแขกไปดูห้องนอนห้องหนึ่งครับเขาเขียนไว้หน้าห้องนอนว่าอะไร Please silent baby sleep here กรุณาอยู่ความสงบเด็กกำลังนอนหลับอยู่โอ้โหเขาไม่เสียงดังรบกวนเลยครับ ผมสงสารเด็กคนนี้นะครับเติบโตใน สภาพแวดล้อมนี้เลี้ยงดูอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาเมืองไทยนะครับไปที่พัทยาเนี่ยเจอมะพร้าวตกมาจากต้นไม้คิดว่านิวเคลียร์ลงเนี่ยไม่มีภูมิต้านทานเลยครับพ่อแม่บางคนทำไมครับ เลี้ยงดูลูกนะครับไม่ถูกต้องนะครับบางทีให้ลูกนะครับดูหนังกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเช่นหนังเจมส์บอนด์หนังเจมส์บอนด์ก็มีฉากที่จูบกอดจูบกันอย่างเงี้ย พอทำไมถึงฉากกอดจูบแม่ก็ทำไมพ่อก็ทำไมเอามือปิดตาลูกอย่าดูลูกอย่าดูลูกแล้วพ่อแม่ดูไหมครับดู อันนี้เลี้ยงดูไม่ถูกต้องนะครับ หน้าที่ของเราคืออะไรครับให้มันดูเหรอครับเช่าหนังโป๊ให้มันดูไม่ใช่ครับไม่ต้องสติอย่างนั้นมันต้องอยู่ในสังคม เวลาคุณเอาลูกดูหนังพวกนี้นะครับผมก็ให้ลูกดูหนังนะครับ เวลาเขาดูหนังนะครับมีฉากอะไรครับกอดจูบอะไรกันเนี่ยไม่ใช่โป๊โจ๋งครึ่มไม่ใช่งั้นนะครับกอดจูบผมก็บอกลูกเลยลูก สองคนนี้นะมันยังไม่ได้แต่งงานกันแล้วมันมานอนด้วยกันเนี่ยถูกหรือผิดลูกถูกหรือผิด ผิดครับ ลูกโตขึ้นจะทำไหมไม่ทำครับใช้โอกาสนี้นะครับในการสอนลูกเห็นไหมเราสามารถสอนลูกได้เข้าใจไหม ผมก็อ่านเรื่องหนึ่งสนุกมาก ที่อเมริกาครับเป็นครอบครัวคริสเตียนคุณพ่อเนี่ยนะครับไม่ยอมให้สิ่งผิดบาปเข้ามาในบ้านเขาเลยโดยเฉพาะสื่อทางหนังสือพิมพ์ ดังนั้นเวลาหนังสือพิมพ์เข้ามาหนังสือพิมพ์อเมริกาก็เหมือนเมืองไทยแหละครับโดยเฉพาะ วันอาทิตย์นะครับมันจะมีรูปโป๊ะแบบเนี้ยคุณพ่อก็ทำไม ก่อนที่จะหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ให้กับคนในบ้านอ่านแกจะทำการตรวจสอบอันไหนภาพไม่ดีแกจะตัด เป็นช่องนะขาไม่ดีแกตัด พอแกตรวจสอบเสร็จแกเข้าไปวางให้กับคนสมาชิกในบ้านอ่าน แล้วแกก็เรียกหนังสือพิมพ์ของบ้านแกว่าไงครับ The Holy Newspaper หนังสือพิมพ์แห่งความบริสุทธิ์แต่คนทั้งบ้านนะครับลูกโดยเฉพาะลูกเรียกหนังสือเล่มนี้ว่าอะไรครับ The Whole Newspaper หนังสือพิมพ์ที่มีรู ท่านผู้ชมครับ ถ้าเด็กลูกเรานะไม่สามารถเห็นภาพนั้นในบ้านพ่อแม่ได้นะมันจะไปดูที่อื่นนะครับ ให้มันดูที่บ้านนะครับแล้วสอนมันเนี่ยต้องรับการเลี้ยงดูและความรักอย่างถูกต้องและสุดท้ายครับ เด็กลูกของเราก็ทำผิดหลายครั้งเราก็เคยเป็นเด็กบางทีเราทำผิดมากกว่าลูกเราสิ ต้องการรับการอะไรครับการอภัย ท่านผู้ชมครับสี่อย่างนี้เป็นหลักการ ที่ทำให้ลูกเรามั่นคง ถามว่าหนังสือเล่มนี้ เข้าหลักการมาจากไหน เอาหลักการมาจาก พระคริสตคัมภีร์ซึ่งสี่อย่างนี้เล็งถึง สถานะของพระเจ้าครับ พระลักษณะของพระเจ้า พระองค์นะเป็นพระบิดาผู้มั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยครับ ใครเป็นลูกพระองค์ คุณมั่นใจได้เลยพระองค์ไม่มีความเปลี่ยนแปลง คุณกล้าพูดเต็มปากว่าผมมีพระบิดาพระเจ้าเป็นพระบิดาของผมเห็นไหมคุณพ่อคุณแม่ต้องเรียนแบบตรงนี้ และพระบิดาสื่อสารไหมครับสื่อสารคุณสามารถคุยกับพระบิดาได้ตลอดเวลาเร็วยิ่งกว่า โทรศัพท์มือถือยี่ห้อใดๆในโลก พูดปั๊บฟังปั๊บเลยเห็นไหมคงสื่อสารและพระองค์เลี้ยงดูไหมรับความรักอย่างเหมาะสมไหมเลี้ยงกับ พระองค์รับผู้ใดเป็นลูกพระองค์จะอบรมสั่งสอนเขาตีสอนอบรมอย่างถูกต้อง และสุดท้ายพระเจ้าอภัยไหมครับ อภัยให้เราจริงๆ คุณพ่อคุณแม่ครับเลียนแบบพระเจ้านะครับพระเจ้าเป็นเช่นนั้น ผมเคยดูคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ เป็นพ่อลูกตระกูลฮอยต์นะครับ ผู้ชมบางคนอาจจะเคยได้ดูตามทางทีวีแล้ว ลูกเนี่ยครับ เป็นพิการแต่กำเนิดเป็นง่อย วันหนึ่งนะครับลูกเขาเนี่ยอยากจะแข่งไตรกีฬาแต่เขาเป็นคนพิการคุณพ่อเขาทำไมครับนำลูกไปแข่ง โอ้ยและเมื่อแข่งนะครับผมไม่เคยได้ที่หนึ่งหรอกครับแต่เขาเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคุณพ่อคุณแม่หลายคน เขาบอกว่าคุณพ่อเขาบอกว่าไงครับ ลูกผมอยู่ในความมืด ผมจะต้องนำลูกผมออกมาในความสว่างให้ได้ เหมือนพระเจ้าที่นำพวกเราออกจากความมืดมาสู่ความสว่าง เลียนแบบท่านนะครับ แต่น่าเศร้าใจครับเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่หลายคนนะ ลูกอยู่ในความสว่างอยู่แล้ว ดันทำไมครับ เอาลูกไปอยู่ในความมืดลูกไปซื้อเหล้าให้พ่อหน่อยลูกซื้อหวยแม่3ตัวนี่ไม่ถูกต้องนะครับ เราลูกเราอยู่ในความสว่างให้ลูกเราอยู่ในความสว่างนะครับไม่ใช่ผลักดันลูกไปอยู่ในความมืด ขอพระเจ้าอวยพรท่าน นะ ก่อนจบรายการนี้ผมจะให้ท่านดูคลิปวิดีโอของคุณพ่อของลูกตระกูลห้อยนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับอาจารย์นิกรนะครับขอลาท่านไปก่อนพบกันในช่วงต่อไปนะครับของ หัวข้อครอบครัวแห่งรักวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านครับสวัสดีครับ
I can only imagine what it will be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. Yeah. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine when that day comes and I find myself standing in the sun. I can only imagine when all I would do is forever, forever worship you. I can only imagine, yeah. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine.
I can only imagine. Yeah. I can only imagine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  when all I would do is forever, forever worship you. I can only imagine.